รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องการทำเกษตรนะครับแน่นอนก็ต้องพูดถึงเรื่องของการทำปุ๋ยครับและปุ๋ยอินทรีย์ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีทางที่ทางเกษตรของจังหวัดตราดนั้นเลือกใช้และวันนี้ครับในรายการคุยหลังข่าวครับเรามีคนต้นแบบ ที่จะมา นำเสนอที่จะมาให้เราได้เรียนรู้กันเรื่องของการทำปุ๋ยอินทรีย์ ใน รูปแบบต่างๆซึ่งได้ผลดีครับมาติดตามกันในรายการวันนี้เลยครับ ผู้ใหญ่ครับอยากให้ผู้ใหญ่ช่วยเล่าย้อน ให้ฟังหน่อยนะครับว่า ไอ้ความสนใจในเรื่องการทำเกษตรเนี่ยจริงๆผู้ใหญ่ว่าเนี่ยไม่ได้มีความรู้มาก่อนเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อ ในความสนใจที่คิดว่าทำเกษตรใช่ไหมครับ
ครับ
เนื่องจากว่า ผมมาเป็นเขยบ้านนี้ แม่ยายก็มีที่ทางให้แต่เราไม่มีความรู้ดังนั้น ก็ช่วงนั้นมีลูกหลายคนด้วย
ครับ
ดังนั้นเราก็ต้องนำพาครอบครัว
อืม
คือเป็นผู้นำแล้วต้องนำพาครอบครัว ดังนั้นอันดับแรกก็ต้อง ตอนหลังหมู่3เนี่ยมันไกลความเจริญ
ครับ
การไปหามาไปตลาดไปอะไรก็ลำบากเลยต้องปลูกผัก
คือเริ่มต้นจากการปลูกผัก กินเอง
ครับ ครับปลูกผักกินเองก่อน
ก่อนใช่ไหม
ผักปลูกมาผักก็อาจจะไม่ค่อยสวยไม่ค่อยงาม
คือเน้นกินว่างั้นเถอะใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
เนื่องจากแต่ว่าทำไมต้องปลูกแต่เราก็กินได้ใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเราเอาไปขายมันขายไม่ได้ เพราะว่ามัน
มันไม่งาม
ครับ
<chuckles>
ขายไม่ได้แล้วก็แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มปลูกไม้ผล
เออ แน่นอนเพราะว่าตราดนี่เป็นเมืองไม้ผลอยู่แล้วก็เลยเอาบ้างใช่ไหมฮะ
ครับ ปลูกไม้ผลไปด้วยอะไรปลูกคือปลูกไม้ผลไปด้วยปลูกอะไรแต่ปลูกไปแล้ว เราไม่ได้ประสบความสำเร็จ ปลูกไปแล้วเราไม่มีความรู้
อืม
การบังคับให้ออกดอก ช่วงย่อการออกดอกเพราะเราไม่ได้ทำเกษตรมาก่อน ปลูกไปได้ประมาณ10
คือ
ปีก็โค่นทิ้งอีกเหมือนกัน
โอ้โหคือ
ปลูกเงาะ
10 ปีเลยเหรอครับ
ครับ
ทิ้งเวลาไปเลย10
โค่นทิ้ง
ปีเนี่ยนะ
นะฮะ โค่นทิ้งแล้วตอน
คือผู้ใหญ่ทดลองทำแต่มันไม่ได้ผล
ครับ ครับ ครับ
เนื่องจากไม่มีองค์ความรู้
เราไม่มีความรู้
10 ปีคือยอมปล่อยเลย
ครับ
แล้วเราแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงครับ
ก็แก้ไขไงช่วงหลังก็มีสปก.
มีเกษตรอำเภอเข้ามาให้ความช่วยเหลือเพราะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สปก.ทั้งหมด
อื
ดังนั้นสปก.
ม
ก็จะ สรรหาที่คนที่อยากมีความรู้ไปอบรม
ครับ
ช่วงนั้นผมเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย
ยกมือก่อนเลย
ครับก็เลยได้ไปฮะไปตลอดนะ
<chuckles> เออ
ก็เลยมีโอกาสได้ไป
ครับ
อบรมหลายที่ครับไปไม่ว่าจะเป็นศูนย์สุขชีพบางไทรก็ไป มาเอื้องก็ไปทุกแห่งที่มีการอบรมของจังหวัดเนี่ย ขอให้บอกฮะ
อืม
ไปแล้วกลับมาแล้วก็มีคำพูดหนึ่งที่เขาบอกมา คือโดยมากหน่วยงานจะให้เอามาเผยแพร่บอกต่อ
อ๋อคือไปอบรมมาแล้วเอามาเผยแพร่กับคนในพื้นที่เพราะว่า
ครับ บอกต่อบอกแต่มาบอกแล้วไม่มีใครทำตามหรอกครับ
อืม อ้าวก็ผู้ใหญ่เป็นผู้นำชุมชนนะ
ก็คือเขาไม่เห็นของจริงอ่ะ
อ๋อ
ช่วงหลังเนี่ยผมก็เลยเอามาทำจริงๆลงมือทำเลยครับ
ทำเลย
ลงมา
เริ่มจากทำอะไรก่อนครับอันนั้น
เริ่มเอามาตอนนั้นก็เริ่มมาปลูกผัก เหมือนกันปลูกผักเหมือนกันปลูกผักเต็มเลย
ก็คือทำเจ้าปุ๋ยนี่แหละ
ทำปุ๋ย นี่ทำด้วยครับแต่ปุ๋ยนี่ไม่ได้บอกใคร
แล้วก็ปลูกผัก อ๋อ
ทำเองเพราะมันเขาคิดว่ามันไง มันอะไร มันมีเงินก็ไปซื้อเอาได้
อืม
ถ้าไปบอกว่าทีนี้เขาไม่คิดว่าสภาพดินของเรามันเปลี่ยนไปแล้วทุกวันนี้
ครับ
มันยังไง มันจะกินแต่เนื้ออย่างเดียวไม่ได้มันจะต้อง มีกากใยมั่ง แต่ว่าอาหารมีกากใยมั่ง
อ๋อ
ถึงบอกว่าปุ๋ยอินทรีย์บางคนอาจจะพูดว่ามันมี ธาตุอาหารน้อย แต่มันก็ขาดไม่ได้ในสภาพดิน มันเป็นปึกแผ่น
ครับ
ก็เอามาผมก็เลย เอามาทำแล้วก็เริ่มมีคนเห็นผลเริ่มมาขอเรียนรู้บ้าง
อื
เริ่มมาขอเรียนว่าอย่างนี้เริ่มมาสนใจ
ม
เริ่มมาถาม ว่าทำยังไงนะ ก็เริ่มมีหน่วยงานก็พอมาปั๊บก็เริ่มมีจาก2ก็เป็น3จาก3ก็เป็น4ตอนนี้ก็มีสมาชิกรวมๆ30คน
อืม คือเริ่มมีความสงสัยว่า เอ๊ะเห็นผู้ใหญ่ทำยังไง ทำไมมันงามอย่างนี้ป่ะทำไมมันดี เขาก็เลยให้ความสนใจที่จะมา
อ๋อ
ขอความรู้ใช่ไหมฮะ
ผักนะฮะ ผักที่นี่มันมีช่วงจังหวะของมันปลูก
อืม
ไม่ใช่ว่าจะปลูกได้ตลอดนะ
อืม
ถ้า ผักใบเขียวผักกินใบมันก็จะต้องเดือนตุลาไป
ครับ
เริ่มปลูกได้แต่ถ้าเป็นถั่วค้างบวบถั่วพวกนี้มันปลูกได้ตลอด
อืม อืม
เราต้องระยะการปลูกเราต้องรู้ด้วยถ้าเป็นผักคะน้าฟางตุ้งผักกินใบนี่ผักกาดนี่ช่วง หลังออกพรรษาไปแล้วเราก็เริ่มปลูก
โอ้มัน
เพ
มีจังหวะของมันด้วยใช่ไหมเนี่ย
ราะที่นี่มันมีฝนเยอะ
อ๋อ
มันมีฝนเยอะ
คือการเรียนรู้ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าปลูกต้องเรียนรู้สภาพแวดล้อมด้วย
ครับครับ
โอ้และแต่เรื่องของการ
ครับ
ทำปุ๋ยเนี่ยเรามีการรวมกลุ่มอะไรยังไงกันครับ
ครับ ครับแต่ตัวนี้คือขาดไม่ได้ครับตัวนี้มันต้องใส่
อืม
ถ้า คือถ้าเราปลูกผักไม่ต้องการธาตุอาหารเยอะ
ครับ
เหมือนไม้ผล
อ๋อไม้ผลที่ต้องการเยอะกว่า
ครับ ครับขอให้มี บีบ้าง
อืม
NPK ต้องมีบ้างแต่ไม่ต้องถึงก็เยอะแต่ไม้ผล ต้องมีเต็มที่ถึงเขาจะ
ครับแล้วอย่างที่ผู้ใหญ่ทำปุ๋ยใช้กันเนี่ยครับในกลุ่มเนี่ยอย่างเงี้ยคือเราเอาสูตรอะไรยังไงมีทริคยังไงฮะมีหลักเกณฑ์ยังไงมีขั้นตอนยังไงกันผู้ใหญ่ยกตัวอย่างสักสูตรแล้วกันอ่ะยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
อย่างทุเรียนนะ
ครับ
ทุเรียนอายุสัก ทุเรียนเนี่ยอย่างผมปลูกเนี่ยอย่างผลไม้ปลูกเนี่ยก่อนจะเก็บลูก ครั้งสุดท้ายผมใส่ปุ๋ยแล้ว
อ๋อ
ใส่ปุ๋ยไว้ก่อน ตัดลูกผมใส่ปุ๋ยแล้ว
ใส่ก่อนตัดอีกที่เนี่ยนะฮะ
ใส่ปุ๋ยแล้ว ถ้าใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็แต่งกิ่ง แล้วก็ใส่ปุ๋ยอีกใส่ปุ๋ยทุกเดือน
อ๋อ อืม
แล้วแต่ละความถนัดของคนอาจจะ สลับกันอาจจะเคมีบ้าง อาจจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์บ้างแต่ต้องสลับกันไปแต่ผมไม่ใส่น้อยใส่น้อยนะ
อืม
ไม่ใส่มาก เมื่อก่อนนะผมได้จะใส่เยอะใช่ป่ะเช่นว่าใส่ อย่างใส่ปีสองครั้งใส่เต็มที่เลย
ครับ
นี่เราเนี่ยพอเราไปอบรมมาเนี่ยเขาก็เปรียบเทียบเราฟังว่าเรายังกินข้าวสามมื้อเลย
อ๋อ
ใช่ป่ะ มากินข้าวสามมื้อไม่ใช่ว่ากินมื้อเดียวอยู่ได้ทั้งวันนะเหมือนกันละเราใส่ปุ๋ยแค่สอง
อืม
ปีละสองครั้งใส่ครั้งเดียวอยู่ได้ทั้งปี ก็เลยมามีความคิดจริงๆมันเขาว่าเหมือนที่วิทยากรเขาอบรมให้เราที่เขาสอนเราใช่เนี่ยมันเลย
อืม อืม
แล้วเราก็สามารถทำได้ดังใจ ว่าจะให้ออกดอกช่วงไหน ช่วงไหนพร้อมช่วงไหนนั่น
อืม โอ้เป็นองค์ความรู้เฉพาะที่เกิดจากการที่ได้ทดลองทำจริงๆเรียนรู้จริงๆด้วยตัวเอง
ครับ คือ คือเราดู อย่างไม้ผลเนี่ย เงาะเนี่ยมันจะต้องสามฉัตรใช่ไหม
ครับ
ถึงเราจะทำดอกได้ สามฉัตรสี่ฉัตร ยอดจะต้องอ้วน เรารู้แล้วเราเตรียมตัวพอมาดังนั้นบางทีไม่ต้องใส่ปุ๋ยเรื่องดอกเขาก็ออก ไอ้เมื่อก่อนนะไม่ผมอะไม่รู้จักธาตุอาหารพืช
อ๋อ พอเรารู้จักเราก็สามารถปรุงแต่งได้
ครับเราก็สามารถเมื่อก่อนนี่ธาตุอาหารพืชเขาพูดถึงธาตุอาหารพืชเนี่ย มีกี่ชนิดอ่ะมี16ชนิดเนี่ย ไม่รู้จักเลย
อืมมันเป็นอะไรยังไงยังงงๆอยู่นะตอนนั้น
ไม่
<chuckles>
มีแต่ละตัวมีหน้าที่อะไรมีแต่ตัวหน้าที่ยังไงฮะ
อืม
ตอนหลังพอหลังจากที่ เกษตรเข้ามาสอน เข้ามาอบรมแต่เราทางนี้ทางนั้นเขาจะมาสอนผมคนเดียวเขาคงไม่มาหรอก
อืม
จะต้องรวมกลุ่มกัน
ก็เลยเกิดเป็นกลุ่มนี่แหละรวมกลุ่มขึ้นมา
ครับ ผมก็เลยบอกกับชาวบ้านว่า อยากรู้เรื่องอะไรถ้าเรารวมกลุ่มกันได้เขาก็มาสอนเราถึงที่
แล้วการสอนของผู้ใหญ่เองนะผู้ใหญ่บอกว่า
ครับ
พยายามจับไอ้พวกศัพท์วิชาการเนี่ย แล้วเราก็มาถ่ายทอดเป็นภาษาของเราให้เขาเข้าใจง่ายๆยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผู้ใหญ่สอนแบบไหนสอนชาวบ้านแบบไหนในมุมของผู้ใหญ่เองเนี่ย
หน่วยงานนี้อีกหน่วยงานนึงที่น่าขอบคุณมากเลยววครับ
ครับ อ๋อ
ววนี่เป็นหน่วยงาน ที่อยากรู้เรื่องการผสมปุ๋ยนี่เขาบอกเลยครับ ว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะ
อืม ครับ
ผมก็โทรไปถามเขาตลอด ว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ยผสมยังไงเขาก็จะบอก
อ๋อ
เลยแล้วผมก็คือในเกษตรกรของกลุ่มของผมอะ บางคนยังติดความรู้สึกอยู่ว่าไอ้ปุ๋ยยี่ห้อนั้นแพงไอ้ยี่ห้อนั้นดีผสมอย่างนี้ดีผมก็ถามให้เราลองท่านลองเอาไปทำเองดู
ผสมเองเลย
ครับ การเราทำเองได้มันช่วยลดต้นทุน ในยามนี้นะโอ้โหลดต้นทุนได้มาก
อืม
มันทำให้เราอยู่ได้ เขาจะมีคำพูดว่าปุ๋ยเคมี มันจะถูกกว่าปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
แต่ปุ๋ยอินทรีย์เราทำเองได้
อื
ที่มันแพงเพราะว่าเนื่องจากธาตุอาหารมันน้อยถ้าเราไปซื้อ
ม ครับ
แต่ปุ๋ยเคมี ธาตุอาหารมันเยอะ แต่เราทำเองไม่ได้
อ
ใช่ไหมดังนั้นเรา
ืม
ก็สามารถเรียนรู้ได้จากกรมพัฒนาที่ดินอีกอย่างเขาก็จะบอกระบุถึงซากพืชที่เรามีอยู่ในตัวรอบตัวเราเนี่ย
ครับ
ว่าซากพืชเนี่ยตัวไหนมันมีธาตุอาหารอะไรนะเขาบอกใช่
อันไหนที่เอาไปใช้ได้ อ๋อ
เขาจะบอกเลยนะว่าไอ้ ขี้เลื่อยมีตัวไหนสูง มีธาตุอาหารอะไรนะขี้ไก่มีธาตุอาหารอะไรนะขี้หมูมีธาตุอาหารอะไรเนี่ยมันเราสามารถไปเรียนรู้ได้เมื่อเราเรียนรู้ตัวนี้เราก็สามารถอ๋อ
อืม
นะ
ทำได้เลย
เอามาประกอบได้ดังนั้น
เขาเรียกอะไรเอามาประยุกต์มาดัดแปลง
ใช่ดังนั้นไอการทำปุ๋ยอินทรีย์มันไม่ตายตัวครับ
อ๋อมันไม่ได้มีสูตรตายตัว
ครับมันไม่แต่
อ๋อ
ตายตัว ท่านอบรมมีความรู้หยิบอะไรมามันก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับ
อืม
ผมเองนั้น บางแห่งเขาบอกว่าต้องเอาทลายปาล์ม บางแห่งเขาเอาฟาง บ้านผมไม่มีฟางอ่ะ
เอาอย่างอื่นได้ไหม
ผมก็ต้องมองของที่ใกล้ตัวใช่ไหม
อ๋อ
ผมก็ต้องเอาขี้เลื่อยบ้านผมขี้เลื่อยเยอะ ที่นี่มีขี้เลื่อยเยอะดังนั้นผมก็เอาขี้เลื่อยเอาเศษใบไม้เยอะ มันก็คือเราต้องเอา เราไปอบรมมาแต่เขาก็ไม่ได้บอกให้เอาอย่างเขา
คือเราต้องรู้จักประยุกต์
ใช่ ให้เรารู้จักวัตถุดิบ
อ๋อ
นะ
อ
รู้จักวัตืถุดิบ
ม
แต่ละตัวว่ามันมีแล้วแต่เขาก็ส่วนใหญ่แล้ว เมื่อเราไปเห็นนะผมเองไม่ได้เอากลับมาใช้หรอกแต่จะมองตัวเองมันมีอะไร
อะ อะไรที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วเราก็เอามาประยุกต์ดัดแปลง
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับเราก็ได้ รับทราบ แนวคิดนะฮะของคุณจำลองที่มาที่ไปในการ เริ่มต้นการทำเกษตรอินทรีย์ แล้วก็ในเรื่องของการทำปุ๋ยนะครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของเครือข่ายนะครับของคุณจำลองนะครับว่า มีการนำวิธีหรือว่านำองค์ความรู้ในเรื่องของปุ๋ยนั้นไปปรับใช้ในพื้นที่ตนเองแล้วเกิดประโยชน์อย่างไรกันบ้างไปตามดูกันครับ ตอนนี้ครับท่านผู้ชมผมอยู่กับลุงแดงนะครับลุงแดงก็เป็นเครือข่ายเนาะ เครือข่ายของทางผู้ใหญ่นะครับที่ ทำปุ๋ย เนาะเราทำไมถึงมาสนใจทำครับลุงแดงตรงเนี้ย
ก็มันที่แรกก็ไปเขาชวนก็ไปลองไปดูก่อน เรามาทำแล้วมันก็ได้ผลนะ
กี่ปีแล้วที่ทำนานยัง
2 ปีอ่ะ
2 ปีแล้ว แล้วอย่างนี้นี่คือทำกันอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ย
เออฉันทำประจำ
แล้วเราใช้วัสดุอะไรอุปกรณ์ยังไงครับเนี่ยในการทำปุ๋ยเนี่ย
ก็เนี่ย
ที่ลุงแดงทำอ่ะ
พวกเศษวัชพืชแล้วก็ขี้วัวเน้นขี้วัวมันจะทำให้ย่อยง่ายทำให้เปื่อย
ส่วนผสมมีอะไรนะมีวัชพืช
แล้ว อ่า
ขี้วัว
ขี้วัวสองอย่าง
สองอย่างนี้เหรอ
แล้วก็รดน้ำแล้วรดน้ำพอดอใส่หน่อย
อ๋อมีพอดอ
มีพอดอ
ผสมด้วย อ๋อ
มันทำให้ปุ๋ยเข้มข้น
แล้ว ทำยังไงอย่างนี้เลยคือปกติก็จะใช้แบบนี้ล้อมแบบนี้
อ่ะ
เอาขั้นตอนยังไงครับลุงแดงสาธิตหน่อย
เพราะเกษตรไหม
อันนี้เอาเสร็จหญ้าใบหญ้าได้หมดเนาะ
เศษหญ้าพวกเนี้ย ใส่ได้เลย
อันนี้เสร็จสับปะรด
ใส่ได้
ก็ได้เนาะ
ได้ ก็จะใส่เป็นชั้นเพราะนั้นใส่เป็นชั้น
อ๋อ
แล้วขี้วัว
คือ ต้องใส่พวกเศษวัสดุก่อนแล้วก็ตามด้วยขี้วัว
อ่า ขี้วัว
ต้องโรยให้ทั่วเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ไม่ต้องคลุกไม่ต้องอะไรเหรอ
ไม่ต้องก็เดี๋ยวพอรดน้ำมันจะยุบไปเองมัน
อ๋อ วางแค่นี้
ฮะแล้วก็ลด
แล้วก็น้ำเอาอันนี้ได้ปะ
นะ
อันนี้ด้วยนะฮะผมเอาน้ำ แล้วก็ตามด้วย
น้ำ
อันนี้คือไม่ได้มีปริมาณสัดส่วนที่แน่นอน
เอาพอประมาณนะ
หมายความว่า
ใส่ยาพอประมาณ
วันนี้เรามีเศษอะไรยังไงเราก็เอามาใส่
ใช่
อ๋อ แต่เราก็ต้องมีปุ๋ยเนี่ยประจำอยู่แล้ว
อืม
ปุ๋ยคอกที่ใช้มีอะไรบ้างครับเนี่ยเป็นปุ๋ยไก่วัวหรือว่าอะไรก็ได้
ไม่ได้อะไรก็ได้
แล้วความถี่ในการดูแลตรงนี้ครับยังไงครับพอหลังจากเราทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยต้องมาลดทุกวันไหม
รดทุกวันนี่ ให้มันชื้น
อ๋อเพื่อให้เขามีความชื้น
มันจะได้ย่อย อืม
อยากเขาเห็นบางที่ทำกันเนี่ยเขาต้องมีการกลับปุ๋ยเนี่ยเราต้องมากลับไหม
ไม่
ปล่อยย่อยไปเลยครับ อ๋อปล่อย
ใครขี้วัวมันโล่งไงเพราะนั้น อากาศมันจะเข้า
อ๋อคืออากาศมันเข้าอยู่แล้ว อ๋อแล้วคุณลุงทำเนี่ยใช้นี่ใช้ได้แค่ไหนอย่างทำอันเนี้ย หรืออันเนี้ยถังนึงเนี่ย ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงเอามาใช้ได้
ถ้ามันหยาบอย่างประมาณ2 เดือน
2 เดือน
แล้วมันจะนี่มันจะไปซุยเลย
อ๋อก็คือเอาไปใส่พืชผักผลไม้ได้เลย
แล้วก็ ใส่ได้เลย
แล้วทีนี้ในส่วนของที่คุณลุงใช้นี่ มันเยอะไหมพอไหมเพียงพอไหมแค่เนี้ยเนี่ยเท่านี้เนี่ย
พอพอพอ พอ ปลูกผักเนี่ย
ปลูกเอาไปเยอะไหมฮะ
มันเยอะนะ
เป็นไร่ได้ไหม
มันปลูกเพิ่มเรื่อยๆอ่ะ ยาวไปนู่น
โอ้ทำเรื่อยๆ
อ่า
แต่ก็ใช้แค่เนี้ยพอ
พอ
แล้วได้เอาไปขายด้วยไหมหรือว่ากินอย่างเดียว
ขาย
ขายด้วยเหรอ
อ่าขายหลานนัด
ขายยังไงได้บ้างลุงแดง
ก็แม่เขาไปขายหลานท่านแม่บ้านนะ
อ๋อให้แม่บ้านไปขาย รายได้เป็นไงครับ
มันก็อยู่ได้นะ ช่วงที่เราตัดยางไม่ได้อะไรเงี้ย มันตุ่นแบบช่วยหน้าฝนน่ะ
เราขายทุกวันไหม
อาทิตย์ละ2 หน
สองหนได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ก็วัน
พอบอกเป็นตัวเลขเลยไหมกลมๆกลมๆโอ้
วันประมาณพันเศษอะ
อาทิตย์หนึ่งก็ตก
ไม่มันขายได้
2,000 กว่า
2 วันอาทิตย์ไปขาย2
สองวัน
วันเอง
อ๋อ2 วันก็ตกว่า
แบบว่าเราเก็บของเองไงของเองไม่ได้ซื้อใคร
อ๋อแต่ของของเราก็คือต้นทุนก็คือตรงนี้แหละที่เราทำ
ใช่ อ่า
แล้วมันลดต้นทุนไปแล้วเราก็มาปลูกเนี่ยแหละแล้วก็เอาไปขายที่ตลาด
ใช่
รอบหนึ่งก็ประมาณพันเศษๆ
อ่า
เนาะอาทิตย์หนึ่งสองรอบ ก็2,000เศษ
อ่า
ประมาณนั้น
ใช่
ดีไม่ดีอาจจะถึง3,000ก็แล้วแต่ช่วงไป
อืม
ถ้างั้นเดี๋ยวให้ลุงแดงพาไปดูผักในสวนหน่อยแล้วกัน
อืม
นะไปครับ เอ๊ะอย่างที่ลุงแดงปลูกอยู่เนี่ยครับประมาณกะได้ไหมว่าประมาณสักเท่าไหร่ที่ใช้ปุ๋ยแค่เนี้ย
ของเนี่ยนะ
ครับ
โอ้ยมันเป็นพันต้นเนี่ย
เป็นพันต้น
อ่ารวมนู่นนี่หลายๆอย่างเนี่ย
คือเราปลูกนี่คือส่วนผสมแท้จริง
ส่วนผสมส่วนผสม
อ๋อคือเก็บขายได้ทั้งทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
อย่างนี้ก็กระเจี๊ยบนะ
กระเจี๊ยบ
โอ้โห
ตะไคร้
มะละกออันนั้นบวบ
อ่า
มีหมด
พริกไทยอะไรมี ฟักแฟงอะไรมีทุกอย่าง
อืม อ่ะไปอ๋อนี่เราก็ใส่อย่างนี้ง่ายๆเลย
อ่าง่ายๆเลยเนี่ย
อ๋อ ไม่เยอะด้วย
ไม่เยอะ
<laughs>
พวกนี้มันกินหน้าดินอ่ะ
อ๋อ แล้วอย่างเราเก็บขายอย่างนี้คือเก็บได้ทุกวันเลยใช่ไหมครับคุณลุง
ไม่บางที2 วันแล้วแต่บางของบางอย่างอ่ะ
อ๋อแต่อันนี้เก็บได้อาจจะเป็นตัวอื่น
สอง เออใช่
สลับกันไปคือมันหมุนเวียนได้
อ่า อ่า
อืม แล้วนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยเรามีเอาไปใช้ตรงอื่นด้วยไหมครับเนี่ยนอกจากสวนนี้แล้วเนี่ย
เอาไปใช้สวนนู้นด้วย
สวนนู้นปลูกอะไรครับ
นี่เงาะมังคุดทุเรียน
อ๋อคือใช้ได้หมดทำอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็ ถั่วฝักยาว
อ๋อถ้าสังเกตนี่ก็คืออย่างตรงเนี้ยที่ลุงแดงทำนะครับก็คือเป็นส่วนผสมจริงๆมีหมดทุกอย่างนะครับทั้งผักตรงนู้นแก้วมังกรก็มี
อ่า
ฟักแฟงพลู กระเพราในพื้นฐานเลยนะ
พื้นฐาน
ครับพื้นฐานเลย
เพราะมันเกิดง่ายอ่ะ
นี่ก็เป็นสวนที่ธรรมชาตินะครับที่คุณลุงบอกว่าได้ทำแล้วก็ ทำแล้วก็แบบ คือสามารถที่เอาไปเก็บ ขายได้
ใช่
เนาะอย่างเราขายอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ2 ครั้ง
สองครั้ง
แล้วจริงๆเนี่ยคุณลุงแดงมองว่าอะไรเป็น ประเด็นสำคัญที่มันทำให้ ทำปุ๋ยลักษณะอย่างเงี้ยแล้วมันอยู่ได้ต้นทุนหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ต้นทุน
ใช่ไหม คือการลดต้นทุน
ช่วยได้มากเลย
แล้วเราถือว่าเราดูแล อย่างพอเพียงพึ่งพาตัวเองได้ขนาดไหน
อืม มันก็อยู่ได้อยู่ได้
อยู่ได้เลย
อยู่ได้สบายสบาย
ถือว่าไม่เก๊นะ
อ่า
การันตีฟันธงหน่อยบอกให้คนเขาฟังหน่อยว่าที่ลุงแดงทำมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา2 ปี
2 ปีมันก็ ทำไปใช้ไปมันก็อยู่ได้อะเพราะหน้าฝน หน้าแล้งเราก็ตัดยาง นะตัดยางเรามีเงินเก็บใช่ไหม
ครับ แต่อันเนี้ยก็เอามาใช้จ่าย
ใช้จ่าย
ได้แต่ผักเผิงนี่แทบจะไม่ต้องซื้อกินเนาะ
ไม่ต้องซื้อเลย
อย่างนี้ป่ะที่เขาบอกว่าเป็น อะไรนะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตผัก นะอยู่รอบบ้านเลย
<laughs> อ่าอยากกินอะไรก็
เดินเด็ดได้เลยนะครับ
<laughs> อ่า
เอาไปจิ้มไปเลยตำน้ำพริกอย่างเดียว
พริกอย่างเดียวพริกก็มี
คือ พริกก็มีเอา
อ่า
มาตำอย่างเดียว
เออ
นะอยากจะกินเนื้อสัตว์ก็ซื้อเอาถ้าไม่อยากกินก็กินผักนี่แหละ
อ่า
โอ้เนี่ยครับท่านผู้ชมคือ คำตอบที่ เกิดขึ้นจริงๆนะพื้นที่แห่งนี้นะครับที่จังหวัดตราดนะครับทำให้เห็นชัดเจนนะครับว่า ในเรื่องของการเกษตรถ้าพึ่งตนเองแล้วเนี่ย พึ่งได้จริง ทำปุ๋ยได้เอง
อ่าทำปุ๋ยเอง
ก็สามารถที่จะประหยัดต้นทุน
อ่า
และการทำปุ๋ยอย่างที่ลุงแดงทำหรือว่าผู้ใหญ่แนะนำมาก็คือไม่จำเป็นต้องมีสูตรอะไรที่มัน
ไม่เรื่องมาก
ใช่ไหม
ไม่เรื่องมากเลย
ของที่อยู่ในสวนเมื่อกี้ดูที่ลุงแดงเอาใส่เนี่ยคือของที่อยู่รอบๆสวนเนี่ยหยิบมาใส่ได้เลย
อ่า อ่า พวกหญ้าพวกอะไรพวกเนี้ย
สุดยอดนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง วิถีการเกษตรที่ทำแล้วเห็นผลจริง
เพราะหญ้าถอนว่ามันทำมันเปื่อยนะมันก็เป็นปุ๋ยอยู่แล้ว
แต่เรามาผสมกับ
เรามาสมขี้วัวให้มันเร็วความเร็วของแบบให้มันย่อยเร็วอ่ะ
พวก เพื่อให้มันใช้ประโยชน์ได้เร็วมากขึ้น
ใช่แล้วเราเป็นกองเป็นไรเราเอาไปใช้ได้เลย
ครับนี่แหละครับคือคำตอบของกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ที่นี่ครับผมไปดูด้านนู้นครับ สิ่งที่ปรากฏชัดนะครับทำให้เราได้เห็นแล้วแล้วก็พิสูจน์ได้ก็คือสวนเล็กๆของ ลุงแดงเนี่ยแหละครับลุงแดงก็นำแนวคิดที่ถ่ายทอดมาจาก คุณจำลองเกษตรกรต้นแบบนะครับเอาไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง แล้วก็ ปลูกพืชนะครับหมุนเวียนแล้วก็นำไปขายในตลาดแล้วก็มีรายได้อย่างต่อเนื่องนะครับชัดเจนเลยเดี๋ยวมาดูบทสรุปนะครับแนวทางการที่จะพัฒนาการเกษตรของคุณจำลองกันนะครับว่า ในเรื่องของการทำปุ๋ยนั้นเขามีแนวทางหรือว่าแนวคิดที่จะพัฒนาต่อยอดในอนาคตอย่างไรต่อไปครับ แล้วแสดงว่าผู้ใหญ่ช่วยย้ำอีกทีได้ไหมครับว่าอะไรที่เป็นหัวใจสำคัญของพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการที่จะเลือกใช้ปุ๋ย
ครับ
ผู้ใหญ่ช่วยย้ำให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ครับ
อะไรเป็นสิ่งสำคัญเลยที่ห้ามลืมต้องมี
ครับ มันมีหลายตัวนะ
ครับ
ในบ้านเราเนี่ยถ้าหยิบยกขึ้นมาในจังหวัดตราดเนี่ย มันมี วัตถุดิบที่เหลือเฟือเยอะแยะนะแต่เราไม่ได้เอามาใช้ ดังนั้นผมเองเนี่ย พยายามเก็บเอามาครั้งแรกก็ไปเที่ยวเก็บไปตามป่า เขาเลื่อยไม้ตรงไหนก็ไปขนมานะไปเที่ยวไปขอเขามั่งอะไรเขาก็ให้เอามาตอนหลังๆก็เริ่มมีคนเห็นแล้วว่า ถ้ามาทำนี่มันสามารถลดต้นทุนได้มาก
ใช้ได้
ดังนั้นไอ้การขายปุ๋ยของผมเนี่ยผมไม่ได้หวังว่าจะให้กลุ่มมันใหญ่โตอะไรหรอก
ครับ
แต่ผมต้องการให้เกษตรกร ที่อยู่รอบตัวผมมาทำเองเป็น เอาความรู้ไปทำก็พอใจแล้ว กลุ่ม ถึงกลุ่มจะไม่มีเงินหรือกลุ่มอะไรนี่ผมไม่ใช่เรื่องปัญหาใหญ่แต่ผมมีความคิดจะทำยังไงได้ เกษตรกรในตำบลคลองใหญ่ของผมเนี่ย มีประมาณ1,000 กว่าคน ให้เขาสามารถเอาความรู้ไปลดต้นทุนการผลิตผมก็พอใจ
คือสามารถพึ่งตนเองได้
ใช่ เอาไปปรับใช้ในสวนเองทำเองไม่ต้องมาซื้อผมก็ได้เนี่ยผมทำขายไม่ต้องมาซื้อ
ครับ ไม่ต้องมาซื้อหรอกเอาความรู้ไปเลย
ไม่ต้องฮะ ให้เขาเอาไปทำเองให้เขาหยิบของใกล้ตัวเขาไปทำเป็นปุ๋ยแล้วผมก็พยายามสอนเขาว่า เนี่ยของใกล้ตัวเราสามารถทำเศษอาหารในครัวเรือนก็เอามาหมักได้
ทำได้
เอามาหมัก
อะไรนี้ครับอยากให้ผู้ใหญ่ช่วยย้ำฝากแล้วกันนะครับมีประเด็นอะไรอยากที่หรือว่ามีเรื่องอะไรที่จะฝากถึงพี่น้องเกษตรกร
ครับ
บ้างครับผมเชิญครับ
ทุกวันนี้เกษตรกร ถ้าคิดมาทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงเราไม่อดไม่อยากครับ ไม่อดไม่อยาก เดินตามในหลวงร.9ที่ท่าน ตัดเอาไว้มันอยู่สุขสบายไม่ทุกข์ไม่ยาก นะ ทุกวันนี้แล้วก็ทำให้เราเนี่ย ไม่เครียด ไม่เป็นหนี้ด้วย
อืม
คืออยู่อย่างมีความสุขอ่ะ
ครับ
นะ อยู่อย่างมีความสุข
อืม นะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นการการันตีนะครับของท่านผู้ใหญ่นะฮะที่ท่านผู้ใหญ่บอกว่าจากไม่เคยทำการเกษตรมาก่อนเลยเนาะเพิ่งมาเริ่มทำได้ย้อนกลับไปก็30กว่าปีที่ผ่านมาเองนะฮะแล้วก็ทำไม่ใช่ว่าเห็นผลเลยนะครับใช้ความอดทนใช้ความตั้งใจแล้วก็เรียนรู้จากถ่ายทอดจากหน่วยงานรัฐเนาะแล้วก็เอามาปรับปรุงดัดแปลงโดยเฉพาะในเรื่องของการทำปุ๋ยนะครับแล้วก็ทำจนเห็นผล สำเร็จ ใช้ได้จริงนะครับและทุกวันนี้ก็อย่างที่เห็นครับมีการรวมกลุ่มการสร้างเครือข่ายอยู่ในชุมชนแห่งนี้นะครับแต่ผู้ใหญ่บอกว่าไม่เน้นนะขายกำไรไม่เน้นเน้นให้พึ่งพาตนเองได้เป็นหลักนะครับ ก็เป็นหัวใจสำคัญที่เกิดขึ้นแล้วนะณที่นี่ที่จังหวัดตราดครับวันนี้ครับต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่จำลองมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยในรายการนะครับขอบพระคุณท่านมากครับ ครับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการคุยหลังข่าวแล้วนะครับผมกับท่านผู้ใหญ่ครับลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ